สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็ กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงนะคะ สาวนั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็ที่ออกมาพูดเกี่ยวกับการให้คติสั่งสอนลูกหลาน หรือคนอื่นเขานะคะ ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือทำไมมีนิสัยแบบนี้แบบนี้ตามที่เขาพูดออกมานั่นแหละค่ะ เราก็เลยอยากจะมาพูดว่านะคะ การที่เราจะไปสอนลูกคนอื่นน่ะ ต้องหันมองตัวของเราเองด้วยว่า เราสอนลูกของเรา หรือพ่อแม่ของเราสอนเรามาดีแค่ไหนนะคะ บางคนนะคะ พ่อแม่สอนมาดีมากนะคะ สอนมาดีสารพัดที่จะสอนดี สอนให้รู้จักบุญคุณ สอนให้รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดี สอนให้รู้จักคำว่าเกรงใจผู้อื่น สอนให้รู้จักว่าคุณธรรม จริยธรรมเป็นยังไง แต่คนคนเหล่านั้นหลายๆคน พ่อแม่สอนมาดี แต่ยังไม่ได้เศษเสี้ยวของพ่อแม่สอนก็มีด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วบางคนนะคะ ไม่เคยได้เจอพ่อแม่ ไม่เคยพ่อแม่ได้สอน แต่รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดี คุณธรรม จริยธรรม และก็คำพูดคำจาอยู่ในสังคมมีอีกมากมายนะคะ มันอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆค่ะ แม้แต่ตัวคุณเองนะคะ ที่นั่งเทียนเขียนข่าวอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนี่แหละค่ะ คุณย้อนไปดูว่าพ่อแม่ของคุณน่ะสอนมาแบบไหน คุณถึงออกมาด่าผู้อื่นแบบหยาบๆคายๆ ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ไปเป็นคนเกี่ยวข้องในคดีนั้นๆด้วยซ้ำไป แต่คุณออกมานั่งด่า เอาชีวิตเขามาด่า เอาชีวิตเขามาบูลลี่ บูลลี่เขาทั้งครอบครัวไม่พอ บูลลี่เขาถึงพ่อแม่พี่น้องเขา บูลลี่ถึงลูกถึงหลานเขาน่ะ แล้วพ่อแม่ของคุณสอนคุณมาแบบไหนล่ะ คุณถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วคุณสอนลูกของคุณแบบไหน คุณก็ลองหันกลับมาย้อนดูชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่เรามองเห็นทุกวันนี้ เรายังนึกเลยว่า พ่อแม่ของคุณน่ะ สอนคุณดีมาตลอด แต่คุณคิดเองไม่เป็นหรือเปล่า หรือว่าพ่อแม่คุณก็เหมือนกันกับคุณ เห็นไหมคะ มันคิดได้หลายอย่าง การที่เราจะไปสอนใคร หรือให้ใครสอนลูกของคนใดคนหนึ่งว่า ต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้ ทำเหมือนที่ฉันคิดนะ ทำเหมือนที่ฉันบอกนะ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะนั่นมันคือครอบครัวของเขา เขาจะสอนครอบครัวของเขาอย่างไร เราคนนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปสั่งไปจ้ำจี้จี้ชัยให้เขาว่าต้องสอนลูกแบบนี้นะ ฉันคิดแบบนี้เธอต้องสอนลูกของเธอแบบที่ฉันคิดนะ มันไม่สามารถที่จะไปชี้นำหรือ บังคับให้เขาสอนลูกของเขาตามที่คุณต้องการได้ เอาชีวิตของตัวเองให้ดีก่อนไหมว่าเราจะสอนลูกของเรายังไงนะคะ ให้ลูกของเราเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้ แม้แต่ตัว มายเลิฟเจเจ ก็ไม่อาจที่จะสั่งสอนลูกได้เสมอไปว่าลูกต้องทำตามในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะนั่นมันคือชีวิตของเขา เราสอนได้แต่ว่า ลูกต้องทำดีนะ อะไรที่มันผิดข้อกฎหมาย อะไรที่มันทำแล้วไม่ถูกข้อกฎหมาย อย่าออกไปทำนะ เพราะนั่นมันคือการทำผิดกฎหมาย ลูกต้องเข้าไปติดคุกติดตาราง ถ้าหากลูกทำผิดกฎหมาย เราต้องบอกลูกในสิ่งนี้ แต่อนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง ต่อให้เราสอนดีแค่ไหน ถ้าลูกของเราไม่ฟังไม่เชื่อฟังในสิ่งที่เราพูด มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไง เราจะไปบังคับให้ใครสอนลูกของเขาให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ไง แม้แต่ตัวเราเอง สอนลูกของเรา ลูกเราจะทำตามในสิ่งที่เราสอนไหม ยังไม่รู้เลยเห็นไหมคะ แค่ได้หวังว่าเขาจะเป็นคนดีของสังคม อยู่ในสังคมได้โดยปลอดภัย โดยไม่ถูกคนอื่นย่ำยี โดยไม่ถูกคนอื่นทำร้ายร่างกาย โดยไม่ถูกคนอื่นรังแกเขา เนี่ยแหละค่ะ เราคิดได้แค่นี้แล้วว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นคนดีในสังคม เพื่อที่จะได้อยู่ในสังคมได้ นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบังคับลูกว่าต้องทำตามที่เราต้องการทุกอย่าง นั่นมันคือชีวิตเขา จริงนะคะ เราอุ้มท้องเขามา9 เดือนกว่าจะเลี้ยงเขามาโต คือเรารักและทุ่มเทความรักความห่วงใยให้เขา แต่เราไม่สามารถที่จะบังคับทุกอย่างให้เขาทำตามในสิ่งที่เราชอบได้ ในสิ่งที่เรารักได้ นะคะ อย่าสอนผู้อื่นว่าต้องบอกลูกเขาว่าต้องทำตามที่คุณชอบ คุณหันไปดูลูกของคุณในวันที่คุณสอนเขา ในวันที่คุณอบรมเขา ในวันที่คุณเลี้ยงเขาอ่ะ เขาเติบโตมาได้ แล้วเขาเป็นยังไงในปัจจุบันนี้ ได้ตามใจที่คุณสอน ได้ตามใจที่คุณต้องการ เป็นเหมือนที่คุณอยากให้เป็นหรือเปล่า อย่าสอนแต่ผู้อื่น ต้องดูตัวเรา เราต้องดูว่า เราดีมากน้อยแค่ไหน มายเลิฟเจเจ ไม่ได้ดีพอ อาจจะสอนลูกได้ไม่ดีพอ แต่วันหนึ่งเขาโตขึ้น เขามีความรับผิดชอบ เขาต้องรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือนที่เราสอน ว่าสิ่งนี้มันผิดอย่าไปทำ สิ่งนี้มันไม่ถูกอย่าไปทำ สิ่งนี้มันเบียดเบียนผู้อื่นเขาอย่าไปทำ สิ่งนี้มันคือการโกงผู้อื่นเขาอย่าไปทำ สิ่งนี้มันคือการเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเขา อย่าไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา อย่าไปอยากได้ อย่าไปอยากเอามาเป็นของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ สอนลูก แต่อนาคตข้างหน้า เราไม่รู้ยังว่าลูกเราจะทำยังไง จะทำเหมือนที่เราพูด จะทำเหมือนที่เราสอนเขาไหม นั่นมันคืออนาคตไม่มีใครมองเห็นค่ะ ไม่มีใครรู้ได้หรอกว่าลูกของเราแม้แต่ตัวเราในอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แต่ว่าวันนี้จะทำดี ทำความดีเท่าที่ทำได้ ต่อให้ไม่มีใครเห็นก็จะทำมันทุกๆวัน เพราะเราเชื่อว่าเวรกรรมบาปบุญคุณโทษมันมีจริง เราทำผิดเราต้องได้รับโทษ ถ้าเราไม่ทำผิดโทษนั้นๆก็ไม่มาถึงเรา นี่คือความคิดของ มายเลิฟเจเจ เรารักความถูกต้อง เราต้องยืนในความถูกต้อง ไม่ใช่ว่ารักความถูกต้อง แต่สนับสนุนออกไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมาย มันก็ไม่ใช่ความถูกต้องที่เราต้องการไม่ใช่หรือคะ เห็นไหมคะ แม้แต่ตัวเราอะนะคะ เราบอกว่าเรารักความถูกต้อง รักความยุติธรรม แต่ทำไมเราจึงสนับสนุนคนที่ทำผิดกฎหมาย หรือว่าสนับสนุนคนที่ออกไปทำความผิด เห็นไหมคะ นี่ก็คือความคิดของคนเราไงคะ การสั่งสอนของคนเราน่ะ มันสอนได้ทุกคนแล้ว ใครไม่อยากสอนให้ลูกตัวเอง มีอนาคตที่ดี ใครไม่อยากสอนให้ลูกตัวเอง มีอะไรที่มันถูกต้องตามความคิดของเราน่ะ แต่อนาคตเราไม่รู้ไงคะ ว่าสิ่งที่เราสอนไปน่ะ มันจะเกิดผลมากน้อยแค่ไหน เพราะมันไม่รู้อนาคตไงคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ TP Skin แล้วก็บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นค่ะ ตามกำลังของเรา แต่อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงป้าโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ค่ะ ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะ และก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าด้วยนะคะ มาดิพีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอุณวัฒน์ และก็ผลิตภัณฑ์ของยูทูบเบอร์นะคะ ชอบตัวไหนตัวนั้นแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ FC ที่ค้าขายของทางออนไลน์เนี่ยค่ะ เราสนับสนุนนะคะ เราชอบคนไหนก็เลือกสนับสนุนคนนั้นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ